สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้ น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะพี่ มี40รายการนะพี่นะราคา150 บาททุกชิ้นนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนแคปรูปทักไลน์แล้วก็บอก EP ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ150นะคะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะอ้าวลืมนี่ น้องแรมมีพระพุทธชินราชมาฝากเลยพี่นะ นี่ค่ะ ประมาณ5 นิ้วนะ น้องแรมว่าประมาณ5 นิ้ว ถอดเถียนได้นะพี่ ถอดเถียนตรงนี้ได้นะ ใครชอบเอาไปบูชานะพี่นะทักหาได้เลยติดต่อได้เลยถอดได้นะพี่นะด้านหลังถอดได้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ เรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลยนะนี่ค่ะ หมายเลขที่1ก็เป็น เขาเรียกอะไรเท้า เทพเท้าอะไรเนี่ยนี่ไอ้นั่นอะอะไรอะจตุคามนะพี่นะหลวงพ่อองค์ดำอะนี่ค่ะ ปิดได้เลย หมายเลขที่1นะพี่นะ เป็นรูปหล่อหายากนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2เป็นเหรียญปลอดภัยรุ่นเสาห้าหลวงปู่อิน อันนี้กำแพงเพชรนะพี่นะ นี่ค่ะอำเภอไทรงามกำแพงเพชร150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3นี่นางพญา เป็นเนื้อดินพระกรุนางพญาพิมพ์ต้อนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลย ชอบที่ไหนทักได้เลยนะแคปรูปแล้วบอก EP ให้เรียบร้อยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4นะพี่เป็น จอบหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะสร้างรุ่นสร้างสะพานปี2528ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นะพี่นะ หมายเลขที่5ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด นี่ค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืด ค่อยชมค่อยดูนะดูให้ถูกใจเขาทักหานะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6นี่ค่ะ พระเมรีธรรมปะนาค ปิดได้เลยสวยจึง ของแปลกนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7ขุนแผนขี่กะโหลกหลวงพ่อกวยนะพี่นะหลวงพ่อกวย เป็นเนื้อดิน จัดไปนะพี่นะถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8หมายเลขที่8ก็เป็นแหนบพุทธชินราชลงยานะพี่นะ นี่ค่ะแหนบชินราช นี่ค่ะ งานประจำปี2535ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่ค่ะ หมายเลขที่9ก็เป็นกระตุด หลวงพ่อทบ นี่ค่ะ วัดช้างเผือก ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นี่ค่ะขุนแผน ไข่ผาซีกคุกรักโคตรเก่า ติดได้เลยถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข11เป็นหลวงปู่เหรียญ ต่อโคตรตรงนี้นะพี่นะ นี่ค่ะรุ่นฉลองเจดีย์นะพี่นะ ออกที่หนองคาย ต่อไปก็เป็นหมายเลข12หลวงพ่อโสธรอันนี้เป็นกระจกนะพี่นะ นี่ค่ะ ออกที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ออกที่วัดท่านเลยนะพี่นะสวยมากนี่ เป็นกระจกนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13นี่ค่ะเป็นเหรียญพระครู ธุระศักดิ์นี่ค่ะ เปลี่ยนได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14พระ อาจารย์ผิน เป็นเหรียญพระอาจารย์ผิน ออกที่นนทบุรี ต่อไปก็เป็นหมายเลข15เหรียญโชคดีเดี๋ยวก่อนนะเหรียญหยดน้ำ อ๋อหลวงปู่ดีวัดพระลูก ได้เลย ถูกใจก็ทักได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข16นี่ค่ะอันนี้สมเด็จ เสยิต วัดบางพระนครปฐมหลวงพ่อเปิ่น ต่อไปก็เป็นหมายเลข17นี่ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม สวยจึงคนึงหาเลี่ยมวินเทจได้ไหมนะ หมายเลข17ต่อไปก็เป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงปู่คง สุจิโนนครราชสีมานะพี่นะ ชอบที่ไหนทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข19สมเด็จไม่ทราบที่ฝังตะกรุด1ดอก นี่ค่ะเป็นเนื้อผงว่าน นี่ด้านหลังมียันนะพี่นะ ใครรู้จักเป็นพระพื้นที่ บ้านตัวเองนะพี่นะจัดไปนะพี่อย่าให้เสีย ต่อไปก็เป็นหมายเลข20รูปหล่อหลวงพ่อ อาจารย์เปลืองนี่ค่ะอาจารย์เปลือง ได้เลยรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21นี่ค่ะเหรียญกรมหลวงชุมพร พร้อมกล่องเดิมนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดตะกิจได้เลยออกที่สมุทรสงครามนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข22อันนี้น้ำเต้าโคตรเก่าอ่ะ นี่ค่ะไม่รู้ที่ แต่เนื้อโคตรได้นะพี่นะสวยมากหมายเลข22ต่อไปก็เป็นหมายเลข23นี่ค่ะอันนี้ กระตุดหลวงพ่อ ปลอดภัยแคล้วคลาดที่ระลึกซื้อที่ดินนะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ไม่รู้กระตุกที่ไหนเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข24รูปหล่อหลวงพ่อหิน ด้านหลังปิดนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อหิน หมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนี่มีแป้งตอนปลุกเสกยังอยู่นะพี่นะหลวงพ่อเปิ่นรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่น นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข26เหรียญพุทธชินราชอันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลย สวยมากโคตรจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข27สมเด็จปากน้ำ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกรุ่น4หรือรุ่น5อะไรนี่แหละ ดูกันเอาเองนะก็เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข28นี่ค่ะหลวงพ่อทองอยู่ เหรียญหลวงพ่อทองอยู่น่าจะสึกไปนิดนึงนะพี่นะด้านหลังโคตรเยอะอะ นี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข29เป็นเหรียญหลวงพ่อเทิง หลวงพ่อเทิงนี่ค่ะ ออกที่อยุธยาปี35ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้เป็นหลวงพ่อลี เหลือแค่นี้นะพี่นะเหลือแต่แก่น หมายเลข30นะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแล รูปหล่อหลวงพ่อแลโอ้โหนี่โคตรสวยถูกใจทักหาได้เลยนะบอก EP ให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะพี่นะ แล้วดูราคาให้เรียบร้อยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข32อันนี้ก็รูปหล่อพุทธชินราชพร้อมสร้อยอันนี้จากวัดนะพี่นะ อันนี้ก็มาแบบนี้นะพี่เพราะว่าลูกชายไปเหมามาเนาะ ได้ตามสภาพ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33เหรียญพระนเรศวรเพชรกับ สภาพเดิมนะพี่พร้อมกระไหล่เดิมๆนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข34อ้าวหลวงพ่อเปิ่นมี2องค์นี่ไกอีกองค์นึงนะพี่นะ นี่ค่ะหมายเลข34นะพี่นะแต่ยานคนละตัวนะพี่อันนี้องค์ใหญ่กว่านี่ หลวงพ่อเปิ่น ไม่มียันกับมียันนะพี่นะ ดูให้เรียบร้อยอันนี้เหมือนหล่อโบราณนะพี่ หมายเลข34นะต่อไปก็เป็นหมายเลข35นี่ค่ะเป็นพระครูวิจารณ์ธรรมสิริ ออกวัดบางบุญนาคปี08นี่ค่ะปิดได้เลยสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข36รูปหล่อหลวงพ่อละออนี่ค่ะอันนี้ออกนครสวรรค์ โคตรดังนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข37นี่ค่ะ เป็นเหรียญ พระอธิการล่อง อ๋อที่กาญจนบุรีปิดได้เลยพร้อมกระไหล เดิมๆต่อไปก็เป็นหมายเลข38อันนี้ตะกรุดโคตรเก่านะพี่นะ นี่ค่ะถักเชือกแบบนี้ไม่ทางเหนือก็เป็นหลวงปู่หมุนนะสองอย่าง นี่ค่ะปิดได้เลยโคตรเก่า ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลยนะพี่นะ ตะกรุดหมายเลข38ต่อไปก็เป็นหมายเลข39รูปหล่อหลวงพ่อเงิน บางกระทุ่มเลื่อนธรรมะศักดิ์นี่ ปิดได้เลย สวยมาก มีเลขด้วยนะเลขนัมเบอร์อยู่ด้านล่างนะพี่นะถูกใจทักหาได้เลยหมายเลข39เนาะ ราคา150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข40ชิ้นสุดท้ายเป็นขุนแผนพายคู่นี่เป็นเนื้อดินนะเดี๋ยวน้องแรมหยิบให้นี่ พายคู่ เป็นเนื้อดินธรรมชาตินะพี่นะ เก่าปิดได้เลยนะถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นองค์สุดท้ายเป็นพระบูชานะพี่นะกระดาษบูชานี่ค่ะ พุทธชินราช เนื้อโคตรสวยอะ นี่ค่ะหน้าตักประมาณเขาเรียก5 นิ้วหรืออะไรนี่แหละ หรือ7อะไรนี่แหละนี่ค่ะ ปิดได้เลยนะถอดซุ้มได้นะพี่ นี่ค่ะถอดซุ้มได้ ซุ้มด้านหลัง ปิดได้เลย ประมาณ5 นิ้วนะ เอา นี่ค่ะ ปิดได้เลยถูกใจทักหาได้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะพุทธชินราชประมาณ5 นิ้วอันนี้ได้ 1,500นะพี่นะ นี่ค่ะแถวนี้เขาเล่นกัน2,800ปิดได้เลยชอบทักหาได้เลยนะถูกใจก็ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะพี่นะเอาวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะพี่นะ กราบขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ